สนุกไหมคะ
สนุกดีค่ะคุณครูก็สอนท่าดีมาก
อีนี่
Seven and eight and one, two, three, four.
อย่างนี้ขาไปทางนี้หัวไปทางนี้แล้วก็แบบต้องแยกส่วนอย่างเงี้ยกันแบบ
เป็นความ Seven and one, two, three and four, five and six and seven and eight.
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Ant's Diary นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะแปลกใหม่หน่อย คือเราเนี่ยมาเปิดคลิปกันบนรถเลย เพราะว่าเป็นเวลา 11:30 แล้วสายแล้ว วันนี้นะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ Vlog ที่เราจะไปทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบกันนะคะ ก็คือการเต้น วันนี้เนี่ยเราจะไปเวิร์กช็อป dance ที่Maxx Dance Studio นะคะ สาขาที่ 2 เป็นการฉลองเปิดสาขาใหม่ค่ะ เขาก็จะมีการให้เวิร์กช็อปฟรีเข้ากี่คลาสก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เลือกเข้าไป 2 คลาส ก็คือมี K-pop Boy กับ Beginner นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้ลากน้องสาวเรามาลองเต้นด้วยกันด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมทางกายที่เราจะได้มาออกกำลังกายด้วยกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ บ๊ายบายขับรถกันนะจุ๊บ
Standing นะ 5 and again.
จุดเด่นของ คลาส K-pop Boy ที่ได้เข้าไปนะคะ เพลงอะเราไม่รู้จักเพลงเว้ยเพราะเราอะไม่ค่อยฟังเพลงผู้ชายเท่าไหร่ฟังแต่เพลงแบบ K-pop Girl อะความเต้นอะมันจะเป็นความแข็งแรงแล้วก็แบบท่าเราแบบปักปักปักแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนที่เพิ่งมาเรียนเต้นครั้งแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะสัมภาษณ์ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับคลาส K-pop Boy ครั้งแรกกับการเรียนเต้นครั้งแรกสนุกไหมคะ
สนุกดีค่ะคุณครูก็สอนท่าดีมาก
อีนี่ตอแหลค่ะ
อะไรเลย ก็รู้สึกสนุกดีนะแบบว่าเขาสอนท่าแบบที่แบบไม่เคยอันนี้เราก็รู้สึกเต้นได้ที่สุดเท่าที่เคยฝึกเต้นเองมาแต่ว่าสำหรับคนที่แบบว่า movement แม่นแบบฉันอะ
เออคลาสนี้แรกเรายากไปใช่ไหมสำหรับคลาสแรกอืม
มันแบบว่า เออมันใช่มันมาเป็นแบบว่าท่าที่แบบเป็นท่าผู้ชายแล้วมันก็ยากแล้วมันก็เลยแบบว่าเออยังไม่มีความมั่นใจมากขนาดนั้นอาจจะต้องแบบว่าเรียนในคลาสส่วนตัวก่อนให้มันแบบว่าเรียนพื้นฐานก่อน
แต่เธอ อืมโอเคแต่เธอก็เต้นดีนะ จุดเริ่มต้นในการเต้นอะเรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมต้น ชอบเต้นเพราะว่ารู้สึกว่ามันเท่ดีเห็นเพื่อนเต้นก็จะมีวงแบบว่าชมรมชื่อว่า ZI Cover นะคะเขาก็จะเต้นกันก็จะดังแต่ทำไมถึงชอบเต้นเพราะว่า เวลาเต้นอะรู้สึกภูมิใจในตัวเองหลังเห็นตัวเองเต้นแล้วแบบเฮ้ยเต้นเก่งมากสวยมากเลย movement ดีอะไรเงี้ยก็เลยชอบ อะไรอย่างนั้นแล้วก็ได้ออกกำลังกายได้ฝึกสมองด้วยนะมันต้องฝึกด้วยนะว่าแขนไปทางนี้ แขนไปทางนี้ขาไปทางนี้หัวไปทางนี้แล้วก็แบบต้องแยกส่วนอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบเต้นค่ะ
แล้วจัดเวลายังไงคะในการเต้นเพราะว่าเรียนก็หนักงานก็เยอะ
ก็คือเน้นเต้นน้อยแต่เต้นนะ เราเชื่อว่าแบบว่าถ้าเกิดอะไรที่เราสำคัญจริงๆอะเราจะจัดเวลาให้มันได้แบบเวลาทีละนิดทีละนิดทีละนิดของเราเช่น1 นาที2 นาที5 นาทีอะเราก็จะเอาเวลาน้อยนิดที่เราเหลือมารวมกัน แล้วปั่นเป็นโกโก้ครันช์ <laughs> เสพสื่อเกี่ยวกับการเต้นเยอะๆอะแล้วก็แบบค่อยๆแกะท่าไปวันละ1 นาที2 นาที5 นาที10 นาทีก็แล้วแต่แล้วก็เต้นหาเวลาให้มัน
ไม่จริงค่ะ ทำทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงตลอด
ไม่จริงค่ะ
อุ้ยหัวเปียกมาก อ๋อเปียกทุกคน อย่าลืมนะวันนี้เสร็จตึ๊ดตึ๊ดบูม เดินไปสักสองก้าวก็หันมาแบบ เฮนะเฮนะ
สามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทะทะเทะทึกทัก
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนนะ ตึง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 ไปบูมมาเดินเข้ามาโอ้เย่ เย้ ต้องเต้นแบบ อย่าปล่อยให้เบเบ้สนุกคนเดียว ตอนนี้เบเบ้เหนื่อย
สวัสดีค่ะ Morning วันที่ 2 นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาสตูกันเหมือนเดิม คลาสวันนี้นะคะก็จะเป็น K-pop Girl แล้วก็ Choreography ค่ะ ช่วงบ่ายโมงจนถึง4โมงเลย เราก็เลยจะเต้นเต็มๆเลยนะคะ2 ชั่วโมง เมื่อวานอะคือเหนื่อยมาก ลืมรีวิวเลย ลืมรีวิวคลาส beginner เมื่อวานเลยบอกเลยว่า beginner เมื่อวานยากมาก แต่ว่าสนุกมากคือมันใช้เทคนิคเยอะ แล้วก็แบบ เนี่ยงงซ้ายขวาแล้วก็เต้นแบบเอออ๋องอ๋องกลับมาบ้านก็คือแบบปวดตัว แล้วก็เหนื่อยแบบ energy หมด แต่วันนี้ก็คือพอนอนพักก็มี energy นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคลาสวันนี้จะสนุกไหมนะ บ๊ายบาย
I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from.
And 6, 7 and 8 and 1 2 3 4 5 6 7 มันเป็นความมาลูกค่ะ Move move
คนมันแบบ real มากอันนี้นะคะ ก็คือเราอะเพิ่งเต้นเสร็จในคลาสสุดท้ายก็คือ choreography คลาสสุดท้ายเนี่ยสนุกมากครูสอนดีมาก แล้วคือได้เทคนิค body groove แล้วก็มีแบบพวก footwork ต่างๆเขาก็สอนแล้วก็แบบสนุกแต่เราก็ยังเต้นไม่ค่อยได้เหมือนแบบมันต้องไปซ้อมหลายๆรอบ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้นะคะ ส่วนคลาสเมื่อเช้าก็คือ K-pop Girl แล้วก็เต้นเพลง Jenny from the Block ชอบมาก อยากเรียนเต้นอีก จะตั้งใจทำงาน หาเงิน มาเรียนเต้น